คำถามหลังไมค์ที่หลายคนสงสัยและ inbox มาถามเยอะมากเลยนะคะ คือว่าเลนส์ข้ามค่ายเนี่ยมันใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า เพราะบางอันเนี่ยมันก็มีช่วงแล้วก็มีค่า f อะไรที่เราอยากได้แต่เอ๊ะมันไม่ใช่ยี่ห้อที่เราถืออยู่นี่นา ดังนั้นค่ะวันนี้เฟื่องจะมาไขข้อสงสัยกันดีกว่า วงเล็บเฉพาะสาย mirrorless นะจ๊ะ เริ่มแรกค่ะ สิ่งที่เราต้องรู้เลยก็คือ lens หลายยี่ห้อเนี่ยจะมี lens ที่ทางยาวโฟกัสคล้ายๆกัน แต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือ mouth ของ lens ค่ะ สิ่งนี้แหละที่เป็นความต่างทำให้ lens ใช้ได้เฉพาะยี่ห้อเท่านั้น ซึ่งแต่ละยี่ห้อก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน อย่างเช่น Sony เนี่ยถ้าเป็นเซนเซอร์ APS-C อย่างเช่น A5001 A6000 A6005 6003 เนี่ยก็จะเรียกว่า E mount แต่ถ้าเป็น full frame ก็จะเป็น FE mount ก็ดูง่ายๆค่ะ F คือ full frame นั่นเอง ส่วน DSLR ก็จะเป็น A mount เนาะ Fujifilm ค่ะเรียกว่า X mount Nikon เรียกว่า F mount Canon เรียกว่า EF mount แล้วก็ Olympus เรียกว่า OM mount เป็นต้นค่ะ คำถามว่าเลนส์ข้ามค่ายใช้ด้วยกันได้หรือเปล่า ตอบเลยค่ะว่าได้ แต่ว่าต้องมี mount adapter ของรุ่นนั้นมาต่อเสริมเพื่อให้ใช้ได้ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันนะคะ ความสามารถในการใช้งานของ lens เนี่ยจะไม่เต็มที่ 100% เพราะ lens ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้ต่างยี่ห้อกัน อาจจะควบคุม lens ไม่ได้บางส่วน ต้องใช้โหมด M เท่านั้น กล้องอาจจะสั่ง lens ให้ auto focus ไม่ได้ ต้องใช้มือหมุนเอาหรือปรับค่า F ไม่ได้เป็นต้นค่ะ ดังนั้นทางเลือกที่เฟื่องแนะนำคือใช้ lens ของค่ายยี่ห้อนั้นแหละค่ะ ให้ตรงเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงที่สุด หรือว่าหา lens จากค่ายอิสระมาใช้ก็มีเยอะนะคะ เช่น Sigma Tamron หรือว่า Carl Zeiss เป็นต้น ชอบ lens อะไรหรือว่าจะเปิดพื้นที่ตรงนี้ฝากร้านกันก็ทำได้นะคะ เห็นเยอะแล้ว เปิดเลย เอาเลย พื้นที่ฝากร้าน ลุย